อยไหมมนุษย์เนี่ยเหมือนไก่ได้บอยไหมคือทำลายสิ่งที่เราได้รับมรดกมาจากธรรมชาติ ซึ่งมีมูลค่าเป็นล้านล้านปีเนี่ยใช่ไหมแต่เราทำลายเพื่อจะไปสร้างตึกแค่นั้นเองเหรือใช่ไหมผมคิดว่า
อืม
มันดูแล้วเราคุ้มทุนไหมในการทำอย่างนั้น เราสามารถที่จะนำดิน ซึ่งดินเขาเอามาสร้างอะไรก็ได้ แล้วเขาก็กลับเป็นดินเหมือนเดิมเนี่ยมันจะเข้าหลักรีไซเคิลแบบธรรมชาติใช่ไหมผมว่ามันน่าจะได้
มันต้องหยุดการพัฒนาเหมือนกันคือเราพัฒนามาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรายังไม่พอไง
นะฮะ อืม
เราต้องทุบแล้วสร้างแล้วรื้อแล้วก็ดึงทรัพยากรเข้ามา สร้างความเจริญทางวัตถุคือยิ่งสร้างเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราได้สูญเสียอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไป
ครับ
คืออันนี้มันเป็นการพัฒนาของโครงสร้างทางวัตถุ
อืม
คือมนุษย์เราเนี่ยมันเหมือนกับบอกว่ามันไม่มีความพอ ก็เหมือนคุณทำธุรกิจเนี่ยมันพอไม่เป็นอ่ะ
อืม
เหมือนทำธุรกิจคุณก็ต้องมีมูลค่ามีธุรกิจมีอสังหาริมทรัพย์มีตึกรามบ้านช่อง
อืม
แล้วก็มีโครงข่ายโยงใยอะไรที่มัน ให้มันดูอลังการเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้แหละตัวที่เรา เหมือนสร้างไม่รู้จักพอครับถ้าเราหันเข้ามากับสู่ธรรมชาติบ้าง เราสร้างคนเราบ้างสร้างธรรมชาติบ้างเพราะว่ามันก็จะเป็นสังคมที่น่าอยู่ดีกว่าเราจะไปบ้ากับวัตถุ
ครับ
นี่คือมุมมองของคนทำงานแบบพวกเราอ่ะ
ครับ
แบบศิลปะ
คือเนี่ย
มองแบบศิลปะแต่คน
ผมมองดู
พี่จุ๋มมองยังไง
อย่างนี้นะฮะมองดูว่าเรากำลังพัฒนาไปผิดแผน ใช่ไหมฮะผมก็ต้องขอฝากไปยังสภาพัฒน์ด้วยนะสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติผมเคยเข้าไปเป็นกรรมการ
เออ เออ
ของสภาพัฒน์ในแผน8นะเขาเชิญผมไป ทีนี้ผมคิดว่าไอ้การพัฒนาในด้านปัจจัยหรือในเรื่องของวัตถุเนี่ยนะฮะ
อ่า
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับไม่น่าจะเกิดขึ้น
อ่า
เพราะว่าไอ้สิ่งการพัฒนาอย่างนั้นมันเป็นการทำลาย
อืม
เพราะว่าเราถือว่าในโลกนะครับเป็นแผนที่โลกทั้งหมดเนี่ย เราเป็น พื้นที่ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ แล้วขายความเป็นธรรมชาติของเรานี่เหลือเฟือเลยฮะ ฝรั่งเพื่อนผมนี่อยากจะมาอยู่เมืองไทยเพราะมันชีวิตราคาไม่ต้องใช้อะไรเลยไม่ต้องมีผนังหนาๆไม่ต้องมีฮีเตอร์ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยใช่ไหมฮะ
มันเป็นประเทศที่สบายในเขต
ใช่ไหมฮะเป็นประเทศที่ค่อนข้างสบายที่สุดแล้วทำไมเราไม่รักษาสิ่งแวดล้อมนี้เอามาขาย ใช่ไหมเพื่อการท่องเที่ยวใช่ไหม
อืม
แต่เรากลับทำลายแล้วไปเอาตึกจากประเทศที่เขาแห้งแล้งเขาต้องสร้างตึก
อืม
เขาต้องใช้เทคโนโลยีทางวิศวกรรมเพื่อในการออกแบบเพื่อให้ทดแทนกับสิ่งที่เขาไม่มีใช่ไหมฮะแต่ของเรามันมีเพียบพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมฮะนี่คือทุนที่เรามีอยู่
อืมอ่า อืม เราสรุปได้ว่าไงจะหมดเวลาแล้วไหมเนี่ยหม
ฮะ ครับ
ดเวลายัง
อ๋อไม่เป็นไรฮะเรายังมีเวลาอีก10 นาทีนะฮะ
นะครับ
ก็ตอนนี้ก็หมายความว่าบทสรุปของเราก็คือเราพูดถึงกวีแล้วก็ธรรมชาติใช่ไหมท่าน ตอนนี้ก็คือสุดท้ายเลยนะฮะ
นะ
ขอบทสุดท้ายก่อนที่เราจะล่ำลากัน
อืม
แล้วเราขอลาตอนนี้เลยได้ไหมเพราะว่าจะอ่านกวีนี่เป็นบทลาเลย
ครับ
นะครับ ครับ
ก็บทกวีนี้ก็เกี่ยวกับ ธรรมชาติเหมือนกัน
ครับ
ความเป็นสิ่งเล็กน้อยที่เรามองไม่เห็น ที่มันอยู่ภายใน นะครับไม่ว่าอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรา จะต้องเห็นคุณค่าของมันแม้แต่อันนั้นเราอาจจะเห็นว่ามันไม่ไร้มันไร้ค่าไม่มีค่าแต่มันมีค่า
ครับ
ผมอยากฝากนะครับอาจจะเป็นบทสุดท้าย
ผมลืมนิดขอขัดท่านก่อนจะหมดเวลาเรามีหนังสือ ย้อนรอยนะครับย้อนรอยที่เป็นหนังสือที่มีขายอยู่ที่13สยามไทยกล้องจับหน่อยครับ ย้อนรอยนะครับของคุณ ดินสอสีนี่แหละฮะนามปากกา
เกี่ยวกับอะไรครับเดี๋ยวแนะนำ
เขาพูดถึงข่าวนะฮะพูดถึงข่าวทั้งหมดนะครับข่าวที่เรามีอยู่ในประเทศเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษิณ
อ๋อ
ในเรื่องของอะไรต่ออะไรที่มีปัญหาอยู่ในประเทศเราสองมาตรฐานครับข่าวทั้งหมด
ปัญหาของข่าว อ๋อ
แล้วนำมาย้อนรอยเป็นรวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวนะครับ
อืม
มีขายที่เดียวนะครับ ที่ 13สยามไทยนะครับก็เชิญท่าน
<laughs>
เข้ามา ดูนะครับมาซื้อได้นะครับ
เล่มนี้ก็น่าอ่านนะครับ
อันนี้ไทยเขมรนี่คือปัญหาที่ เราพูดถึงการต่อสู้
อืม
นะครับการต่อสู้ว่าทำไมว่าเขมรถึงมายึดครองประเทศไทยโดยใช้ต่างชาติเข้ามาเพราะภายใต้เนี่ยนะฮะเรียกว่าไอ้
อืม
ที่ว่าถ้าใช้มาตราส่วน1:200,000เนี่ยมันจะกินพื้นที่ทั้งหมดนะฮะจากอุบลราชธานีไปถึงตราดเนี่ยเท่ากับ1,800,000 ไร่ ซึ่งจะเท่ากับจังหวัดตราดจังหวัดหนึ่งในทางใต้เนี่ยพื้นที่จากอุบลไปถึงตราดเนี่ยมีน้ำมันกับแก๊ส
อืม
ก็พูดถึงปมทางทะเลไทยเขมรอันนี้ก็มีขายที่13สยามไทยนะฮะ
13 นะเลย
เนี่ยท่านต้องมีโอกาสเข้ามาเยี่ยมนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้13เหรียญนะ
ไม่ใช่13สยามไทยซอย85ครับนวมินทร์นะฮะนวมินทร์นะครับ
แต่
แล้วมีอีกเล่มหนึ่งก็คือ รักออนไลน์นี่นามปากกาดินสอสีนะฮะ
แล้วอะไร อืม
รักออนไลน์นะฮะก็คือเป็นพูดถึงเรื่องราวของคนที่เล่นเว็บเล่น
อืม
อะไรนะแท็กหรือว่าเล่น Hotmail หรือว่าเล่นสนุก .com ใช่ไหมหรือว่าเล่น Facebook อะไรทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็เป็นเรื่องราวของคนในแวดวงนี้นะครับแล้วก็นำมาเขียนเป็นเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวของอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับเรียกว่า รักออนไลน์นะครับรักออนไลน์อันนี้จับไปยังลองจับยังจับแล้วนะเสร็จแล้วสุดท้ายเลยก็ของหนังสือของคุณกฤษ ศรีบุรพาเองนะครับหยดหนึ่งในกระแสธารกล้องจับหน่อยครับหยดหนึ่งในกระแสธารเนี่ยรูปของคุณกฤษเองนะครับเป็นบทกวีนะครับรวมเล่มนี้ราคาเท่าไหร่นะ115 บาทใช่ไหมฮะ
135
35อ่านผิดโอ้35 บาทนะครับมีขายที่นี่นะครับ13สยามไทยเช่นกันนะครับเราก็พยายามสนับสนุนศิลปินนะมีช่องทางเราก็จะช่วยกันได้
ครับ
สุดท้ายนี้ก่อนจะล่ำลากันนะฮะ
ครับ
ผมก็อยากจะขอ ขอบคุณคุณกฤษนะครับที่มีให้เกียรติมาร่วมรายการสู้ด้วยเพลงนะครับขอบคุณมากครับคุณกฤษ
ขอบคุณครับ
แล้วผมก็ขอล่ำลาทางบ้านไปเลยนะครับทางบ้านและให้คุณกฤษอ่านกวีตบท้ายนะครับสวัสดีครับ
ครับ นะครับ เขาจะอ่าน
ก็พบกันใหม่นะครับในวันศุกร์ในรายการของผมนะครับเชิญแล้วครับคุณกฤษเชิญครับ
บทกวีที่ชื่อเดียวกับหนังสือนะครับ หยดหนึ่งในกระแสธาร น้ำหยดหนึ่งถึงเกาะ ซึมเซาะแซะ หยดหยาดแยะ เกาะก่อนกัดก้อนหิน วันหันเหเวราเป็นอาจิน อาจแตกบินทะลุ กลายธุลี กระด้างแข็งแห่งหิน แตกบินแยก สายน้ำแทรก แตกรายเหือดหายสี ความว้าเว เวราและวารี ทดแทนที่รวดรายมลายไป กว่าเป็นหินดินก้อน ตะกอนผลึก แข็งแกร่งสึก ลึกกร่อนน้ำอ่อนไหว สายน้ำความอ่อนนิ่ง กว่าสิ่งใด บาดลึกใน คมหินกรวดดินทราย ความตายสายน้ำนิ่ง ทุกสิ่งสับ หยดหนึ่งกับหยดหนึ่งกระแสสาย หลายหลายหยด กฎเกณฑ์เป็นทานกลาย อาจทลายคุณโทษประโยชน์จาก แข็งกระด้างบางสิ่ง เงียบนิ่งแทรก ทำหินแตกแยกจมน้ำคมขวาก ความอ่อนไหวในน้ำงดงามมาก สายน้ำหลาก ยากต้าน ทางทานทน กว่าเป็นหินดินก้อน ตะกอนฝัง เพราะพ่ายพังน้ำเซาะ กัดเกาะหน ความแข็งแกร่ง แรงหายทุรายทุรน หินหรือคนกระด้าง ขวางอ่อนโยน หยดหนึ่งในกระแสทาน หรือแข็งต้านอ่อนไหลสายน้ำไหน หินหรือคนปนเปื้อน เหมือนติดโคลน อาจโชคโชนวันนี้ องคุลิมาน กว่าเป็นหินกลิ่นฝนบนสายน้ำ เชี่ยวกรากกรำย่ำเดินเกินกล้าหาญ หล่อหลอมที่ชีวิตจิตวิญญาณ หนึ่งลมปานเข้มแข็ง ด้วยแรงใด หยดหนึ่งในกระแสทาน กระด้างต้านกล้านแกร่งน้ำแรงไหน ง่ายงามมองถ่องแท้เกิดแก่ใจ บาดลึกในคมหิน กรวดดินทราย กว่าเป็นหินเป็นดินสินกระแส มนุษย์แท้สัจจะกระแสสาย หินสายแร่แม้ว่า ชีวาวาย ฟ่องฟองฟายสายน้ำนิ่งงามจริง สวัสดีครับ
อย่าปล่อยให้มันแก้ไข ถ้าเปลี่ยนไปแล้วจะแย่ อย่าปล่อยให้มันเปลี่ยนแปลง ถ้าเปลี่ยนไปแล้วคงแย่ ชาติยับเยินเพราะถูกโกงกิน ถูกโกงกินจากนักการเมือง ชั่วร้ายนักพวกนักโกงเมือง รัฐธรรมนูญของเรารับรอง พวกเรารับรองพวกเราปกป้อง
อย่าปล่อยให้มันแก้ไข อย่าปล่อยให้มันแก้ไข ถ้าเปลี่ยนไปแล้วจะแย่ อย่าปล่อยให้มันเปลี่ยนแปลง ถ้าเปลี่ยนไปแล้วคงแย่ ไล่ไอ้พวกโกงกินออกไป ร่วมกันล้างระบอบทักษิณ สร้างรากฐานด้วยการเมืองใหม่ ประหัตประหารพวกนักโกงเมือง อย่าปล่อยให้มันแก้ไข ถ้าเปลี่ยนไปแล้วจะแย่ อย่าปล่อยให้มันเปลี่ยนแปลง ถ้าเปลี่ยนไปแล้วคงแย่